นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด ดอท คอม ท่านจะได้สปอตตัวจริง หลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้ว ขอบคุณครับ
เปิดแล้ว เปิดแล้ว ตลาดไนท์พารวยกกแรด ตลาดไนท์พารวยกกแรด เปิดแล้ว เปิดทุกวันอังคารและวันเสาร์ อยู่ฝั่งตรงข้ามกับโรงเรียนวัดกกแรด ด้านหลังร้านแฟร์มาร์ทสถานที่กว้างขวางบรรยากาศร่มรื่น
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิดดอท คอม
ใต้ร่มไม้ใหญ่ เย็นสบาย ที่จอดรถสะดวกปลอดภัย มีห้องน้ำชายหญิง มีเครื่องเล่นสำหรับเด็กฟรี พบกับสินค้ามากมาย อาทิ ร้านค้าเบตเตอร์เล็ตเจ้าเก่าเจ้าใหญ่ที่ขายทั้งปลีกและส่ง
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิดดอทคอม
ร้านหมู ไก่ ปลา ผักพื้นบ้าน ผลไม้ ขนมหวาน สินค้าพลาสติก ของเล่นเด็ก เสื้อผ้า กิฟต์ช็อปและอื่นๆอีกมากมายเรามีนัดกันที่ตลาดไนท์พารวยกกแรดทุกวันอังคารและวันเสาร์
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด ดอทคอม
อย่าลืมทุกวันอังคารและวันเสาร์นะครับพี่น้อง